สวัสดีครับท่านสมาชิก วันนี้ผมก็จะมารีวิวกล้องติดปืนนะครับของอ่าแบรนด์ ATHLON นะครับ ตัวนี้นะฮะอัตราขยายเขาก็ สี่นะฮะถึงสิบสองเท่านะครับ ขนาดเลนส์สี่สิบมิล ตัวนี้ตัวเลนส์เขาจะเป็นเลนส์เลนส์กล้องนี้จะเป็น FMC นะฮะกันน้ำนะฮะเนี่ยกันน้ำได้ นะฮะกันหมอกกันฝ้านะครับ ตัวนี้จะเป็นกล้องขนาดเล็กนะฮะนะครับน้ำหนักเบานะฮะ อ่าเป็นกล้องคุณภาพสูงนะครับ เหมาะสำหรับสายล่านะฮะน้ำหนักจะเบาตัวนี้นะฮะ ตัวนี้น้ำหนักเขานะฮะอ่า ห้าร้อยยี่สิบห้ากรัมนะครับความยาวนะฮะ ความยาวก็อยู่ที่สามสิบสองเซนติเมตรนะครับนะตัวนี้หน้าเลนเนี่ย หน้าเลนนี้สี่สิบสองหน้าเลนนี้สี่สิบ สี่สิบมิลนะฮะ ท่อยี่สิบห้านะครับ ตัวนี้เขาเขาเป็นตัวปรับในนะฮะ เป็นตัวปรับใน นะครับปรับใน ปรับในตัวนี้เป็นตัวปรับซ้ายขวานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับ สูงต่ำนะฮะสูงต่ำ เนี่ยปรับง่ายนะครับสูงต่ำซ้ายขวานะฮะ ตัวนี้เขาจะปรับหลาด้านข้างนะครับ ตัวนี้ปรับหลาได้สูงสุด อ่าห้าร้อยหลาเลยนะฮะนะครับ นะฮะ ไปจนถึง infinity นะครับสูงสุดนะ ต่ำสุดน่าจะอยู่ที่อ่า สิบหลานะครับปรับได้ต่ำสุดสิบหลา นะฮะ ในสิบหลานะครับ สูงสุดห้าร้อยหลา เนี่ยไปจนถึง infinity ตัวนี้ก็เป็นตัวปรับอัตราขยายนะฮะนะครับ อัตราขยายก็เริ่มตั้งแต่สี่ถึงสิบสองเท่า ตัวนี้เป็นตัวปรับเลนตานะฮะนะครับ สำหรับสมาชิกบางท่านเนี่ยที่มีปัญหาเรื่องสายตาสั้นสายตายาวนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสายตาปกติไม่ต้องปรับนะครับ สวยงามนะครับตัวนี้นะครับ ระยะทำการก็เริ่มตั้งแต่ร้อยถึงสามร้อยเมตรเลยนะครับตัวนี้ครับนะฮะระยะทำการของเขานะฮะ ตัวนี้เขาก็ตัวนี้มี คิว ซี นะฮะนะครับ อัดแก๊สนะฮะกันน้ำกันหมอกกันฝ้าได้นะครับ สวยงามนะครับตัวนี้ฮะ body แข็งแรงนะครับ คุณภาพนะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่าตัวนี้นะฮะฝาเนี่ยก็จะมีของแถมก็จะมีฝานะครับ เป็นฝาแบบยางซิลิโคนนะครับ เนี่ยฮะหนึ่งเซตนะครับแถมให้นะครับ ฝาเปิดปิดหน้าหลังหนึ่งคู่นะฮะ แล้วก็จะมีผ้านะครับ เป็นแส้งูนะฮะทำความสะอาดนะครับพวกปืนยาว อัดลมนะครับ อัดแก๊สนะครับ ทุกกดนะฮะทุกชนิดเลยนะครับหนึ่งม้วนนะฮะ แล้วก็ น้ำมันชโลมปืนหนึ่งขวดนะครับ ประโยชน์ของเขาก็ป้องกันป้องกัน ช่วยในการหล่อลื่นนะครับป้องกันสนิมนะครับ ลดแรงเสียดทานอุปกรณ์นะฮะนะครับ แถมให้หนึ่งขวดนะครับ แล้วก็ระดับน้ำตั้งกล้องหนึ่งตัวนะฮะ ขานะครับ ขาแข็งแรงหนึ่งคู่นะฮะแบบน็อตคู่นะหนึ่งคู่ ขาจะมีให้ใช้งานอยู่สองขนาดนะครับมีขนาดสิบเอ็ดมิลกับยี่สิบมิลนะครับ แจ้งมานะครับทางร้านจัดให้นะครับ แล้วก็จะมีผ้านะครับหนึ่งผืนนะฮะ แล้วก็คู่มือนะครับ พร้อมใบรับประกันหนึ่งเล่มนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับราคานะครับ พร้อมกับรายละเอียดของตัวสินค้านะครับก็สามารถเข้าไปรับชมนะฮะ ที่ ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับนะครับฝากกดติดตามนะครับนะฮะกดรูปกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนนะครับ ทางร้านเราก็จะมีคลิปสินค้าใหม่ๆเนี่ย มาลงให้รับชมเรื่อยๆนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ